เอ่อโอเค มาถึงคำถามแรกที่อยากจะสอบถามคุณแอนนะครับว่าตลาดรถจะช่วยบริการความสะดวกให้กับลูกค้ามากกว่าเว็บไซต์คู่แข่งอื่นยังไงบ้าง
อ่าโอเคคำถามนี้นะคะคืออย่างเว็บไซต์อื่นๆเนี่ยมีคนมาลงประกาศขายรถ
ครับ
มีมาลงขายแล้วพอมีคนดูสนใจปุ๊บเขาก็ไปตกลงกับคนขาย
อืม
แล้วก็ไปช่วยเหลือตัวเองในเรื่องของการหา finance ไปจ่ายเงินสดไปขนส่งหรือว่าอะไรเองก็แล้วแต่แต่ถ้าเป็นตลาดรถแค่อ่าคุณดูรถในตลาดรถเนี่ยดูเสร็จปุ๊บต้องการจะ consult ยังไงคุณโทรเข้ามาที่ออฟฟิศของเราเราจะให้บริการตั้งแต่ดูรถคันนี้ ซื้อขายเท่าไหร่ราคาเท่านี้เราจัด finance ให้ด้วยถ้าเป็นเรื่องของการเงินเราทำการโอนให้ด้วยเป็นเรื่องของช่วยทางด้านของขนส่งเราสำรองเงินให้ถ้าคุณมีไม่พอ
ครับพูดง่ายๆคือว่า ตลาดรถเนี่ยไม่ใช่เป็นเป็นเว็บไซต์อย่างเดียวแต่ต้องการจะให้ลูกค้าเนี่ยถ้ามีปัญหาก็โทรศัพท์เข้ามาได้
ค่ะ ถูกต้อง
ครับทีนี้บริการที่จะให้โทรเข้ามาในทีมงานของคุณแอนเนี่ย
ค่ะ
มีให้ปรึกษาเรื่องอะไรบ้างเอ่ย
อ่าปรึกษานะคะหนึ่งคือซื้อรถคันนี้ถ้าไม่มีเงินเราช่วยได้ไหมได้สองจะจัด finance น่ะจัดผ่านหรือเปล่านะคะแบบใช่อ่าสองสามเราสำรองเงินให้คนขายเนี่ยจะสบายใจได้ทั้งหมดทุกอย่าง โดยปกตินะคะคุณไตรถ้าเกิดว่าเราไปจัด finance เองไปหาธนาคารเองธนาคารจะยังไม่จ่ายเงินทันทีทันใดที่คุณเซ็นโอนกรรมสิทธิ์ แต่ตลาดรถเนี่ยช่วยสำรองเงินให้กับคนขายก่อน เพราะฉะนั้นก็คือครบวงจรที่จะซื้อจะขายจะจบได้เลยโดยตลาดรถ
ก็ถ้าคิดไม่ออกก็โทรโทรมาก่อนแล้วกัน
โทรมาก่อนโทรมาก่อนค่ะ
ครับ การการบริการเนี่ยถ้าถ้าอยากจะโทรมาสอบถามต่างๆเนี่ย ในช่วงเวลาทำการปกติเสาร์อาทิตย์นี้ได้ไหมหรือว่าได้ทั้ง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลย
ได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยค่ะเรามีสายฮอตไลน์เปิดให้บริการ กับทุกท่านอยู่
ครับ ครับ
ค่ะ
ทีนี้พูดถึง การที่จะขายรถได้เนี่ยนะครับ ทำยังไงให้ซื้อขายรถได้อย่างรวดเร็วเพราะว่าปกติบางคนต้องการใช้เงินด่วน
ค่ะ
นะครับก็มีรถเป็นสินทรัพย์
ค่ะ
ทำยังไงจะให้ขายได้เร็วซื้อขายได้เร็วครับ
โอเค ก็คือลงประกาศกับตลาดรถนะคะ คนเข้ามาดูเนี่ยเยอะมากในแต่ละวันเนี่ยเป็นห้าหมื่นคนนะคะ โอกาสที่เขาจะดูรถของคุณเนี่ยมีมากกว่าที่คุณจะไปประกาศขายอื่นๆทั่วไป หรือไปประกาศขายตามข้างทางเห็นใช่ไหมคะที่มีป้ายติดไปเนี่ยขับไปอาจจะไม่มากเท่ากับเว็บไซต์ของเราด้วย
ครับผม
โอกาสที่คนดูเยอะแล้วนะคะสองถ้าเกิดพอคุณขายได้แล้วเนี่ยถ้าเกิดมีคนสนใจเราบริการให้ด้วยคุณก็จะได้เงินอย่างรวดเร็วมากของเราแค่วันนี้ตกลงขายรถได้ตกลงกันเรียบร้อยพรุ่งนี้คุณรับเงินได้เลย
ครับ ทีนี้ก็คือว่ารถหนึ่งคันสมมุติ ฮอนด้าสักรุ่นหนึ่งนะครับ
ค่ะ
ในเว็บไซต์ของตลาดรถจะมีราคากลางของแต่ละรุ่นก่อน
ค่ะ
ออกขึ้นมาทีนี้คนที่จะเป็นผู้ที่จะไปขายเนี่ยควรจะตั้งราคาสูงกว่าแล้วว่าการตั้งราคาต่ำต่ำกว่า คุณแอนมีคำแนะนำอย่างไรกับการตั้งราคาในตลาดรถครับผม
ตั้งราคาขาย การตั้งราคาขายนะคะ เราดูว่าราคาส่วนใหญ่ในตลาดรถเนี่ยตั้งกันประมาณเท่าไหร่ แล้วเราเจ้าของรถเนี่ยเรารู้อยู่ว่าสภาพรถของเราดี เลขไมล์ของเราไม่เยอะ เราไม่ชนไม่เฉี่ยวแน่นอน ราคาควรจะตั้งให้สูงกว่าราคากลางนั้นสักนิดหน่อย เผื่อต่อรอง
ครับ
นะคะ อย่าตั้งต่ำกว่าเลย เพราะว่าคือเราอยากขายได้เร็วจริง มันเหมือนกับเรา เรายัดเยียดอะค่ะ เหมือนเราขายถูกมาก เอ๊ะ รถเรามีปัญหาหรือเปล่า
อืม
จะกลายเป็น question ซะมากกว่า
ย้ำก็คือว่าอย่าตั้งราคาต่ำกว่าราคากลางคุณแอนไม่ไม่แนะนำตรงนี้
ใช่ ไม่อยากเลย ไม่อยากเลยมันจะกลายเป็นเหมือนรถเรามีปัญหา
ครับ
จริงๆเราเป็นเจ้าของรถเนี่ย เราต้องอยากได้ราคามากกว่าที่อื่นอยู่แล้ว
ครับผม
ถ้าอยากได้ราคาตั้งราคาต่ำแบบนั้นก็ไปขายทั่วๆไป
อืม
ดีกว่า
ไปเต็นท์เลย
ใช่
ดีกว่า
ใช่
ได้เงินเร็วด้วย
ได้เงินเร็วด้วย แต่ราคาอาจจะ
ครับ
drop ลงไปสักนิดนึง
หนึ่งปัจจัยเรื่องของราคา
ค่ะ
นะครับสองรูปถ่ายมีผลไหม
รูปถ่ายรถก็มีผลนะคะคุณชัย
มีผลมากครับ
ใช่ เพราะถ่ายให้ดูสวย มุมไหนที่คนดูแล้วสนใจ แต่ แต่จะถือว่าเป็นเฟกไหม บางทีคนถ่ายรูปมาสวยจริงๆ ไปดูรถจริงเบาะเบิบอาจจะ ยับเยินไม่เป็นเช่นนั้น
ครับ
ก็ ก็อยากให้เห็นมุมจริงๆของรถ
ครับคนสงสัยอีกว่าถ้าสมมุติคนมาเห็นรูปในในตลาดรถเนี่ย
ค่ะ
ควรจะไปดูด้วยตาตัวเองก่อนหรือเปล่า หรือว่า หรือว่า
กิ้งก้างกันเฉยๆ
กิงกลางอย่างเดียว
ดูดีกว่า ต้องดูค่ะ ดูแล้วคือคุยกันสถานที่ที่จะไปดูรถเนี่ย ดูตรงไหน
ครับ
ไปดูรถให้เห็นของจริง คุยกันเลย ลองขับ ลองอะไรกันเลย เพราะว่าเราจะซื้อรถ รถไม่ใช่ สามบาท สี่บาท ราคาเป็นแสน เราต้องใช้ไปตั้งหนึ่งปี สองปี
ครับ
เราไปดูให้แน่ใจ คุยกับคนขาย ดูเล่มรถด้วย มีถูกต้องจริงนะ เป็นเจ้าของรถจริงๆนะ เราก็ค่อยตัดสินใจมัดจำ แล้วก็ตลาดรถจัดการให้
ครับผม ทีนี้ เราก็คงทราบแล้วปัจจัยเรื่องของการทำให้ขายรถยนต์ได้อย่าง รวดเร็วและในมุมมองของผู้ซื้อล่ะ คุณแอน มุมมองของผู้ซื้อเนี่ยถ้าพูดถึงว่าการป้องกันมิจฉาชีพ นะฮะป้องกันมิจฉาชีพเนี่ย ที่โพสต์ขายบางทีอาจจะ แน่นอนว่าตลาดรถเนี่ย คือมีทั้งคนดีและคนไม่ดีเราก็ป้องกันไว้ก่อนจะป้องกันพวกมิจฉาชีพได้ยังไงไม่ให้เขาหลอกลวงเราได้
อ่า ก็วิธีแรกเลยก็คือ ถ้าเห็นรูปรถลงแล้วเนี่ย ราคาถูกกว่าความเป็นจริงมากๆเนี่ย อย่าเพิ่งเชื่อใจ เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยที่เราเห็นกันมาเนี่ยนะคะ รถเนี่ยพอมาลงขายราคาถูกมากๆ คนมักจะชิง ก็คือโอเค ถ้าคุณมาก่อน คุณได้รถคันนี้เลยนะ ถูกผมเปิดประมูลเลยนะ มีสามคนใครมาก่อน ใครโอนมัดจำให้ผมก่อน ผมให้รถ ทุกคนก็โอนมัดจำไปก่อน โอนมัดจำไป สามพัน ห้าพัน เขาก็ปิดเบอร์โทรศัพท์หายไป คำแนะนำของตลาดรถก็คือดูรถก่อนไปดูรถให้แน่นอน เห็นเจ้าของรถจริง เห็นเล่มจริงทำสัญญาซื้อขายกันเรียบร้อยค่อยให้จ่ายเงินมัดจำอย่าจ่ายก่อน แค่นี้ค่ะเรื่องของมิจฉาชีพจะหมดไป
ครับ แล้วการซื้อขายถ้าเจอแล้วตลาดรถจะมาช่วย ช่วยเป็นตัวกลางยังไงบ้างตรงนี้
อ่า เรื่องของการเงินค่ะคุณไตรตกลงพอทำสัญญาซื้อขายกันเรียบร้อยปุ๊บเนี่ยนะคะโทรหาตลาดรถเลยตลาดรถจะแนะนำว่าคุณทำอะไรบ้างหนึ่งสองสามสี่วันรุ่งขึ้นถ้าทำตามที่ตลาดรถแจ้งทั้งหมดทุกอย่างและพร้อมเนี่ยวันรุ่งขึ้นคือคุณรับรถได้เลยผู้ซื้อผู้ขายรับเงินได้เลย
ครับ อีกทางหนึ่งถ้าจะป้องกันก็คือให้ตลาดรถเข้ามาช่วยตรงนี้
ดีกว่าให้เราแนะนำ consult ใช่ค่ะ
ครับ อย่าอย่าอย่าไปทำกันเองบางทีอาจจะถูกหลอกได้แล้วเราจะช่วยเช็คอีกทีนึงก่อน
ใช่ ใช่ค่ะเราจะช่วยก็คือเราอาจจะเช็คไม่ได้
ครับ
total แต่ว่าแต่ว่าได้บางส่วนก็คือเราก็จะคุยกับคนขายให้นะคะ
ครับ อ่ะทีนี้มาถึงว่า ปัจจัยอะไรที่ทำให้ตลาดรถเหนือกว่าคู่แข่งเว็บไซต์อื่น เรามีคุณสมบัติที่ดีกว่าอย่างไรบ้างครับ
อ่าโอเค เรื่องเด่นเลยของเราก็คือเรื่องของเร็วนะคะรวดเร็วก็คือวันนี้คุณตกลงซื้อขายรถพรุ่งนี้ตลาดรถจัดการให้คุณได้รับเงินได้รับรถได้เลยเรียกว่า overnight service ค่ะ
ก็คือเร็ว
เร็วค่ะ
ครับตัวเว็บตัวเว็บไซต์ก็แบบรู้กันอยู่แล้วว่าถ้ามาโพสต์ขายรถก็ต้องเร็วอยู่แล้วล่ะนะครับเอาล่ะทีนี้มาถึงเรื่องเงินเงินทองทองกันบ้างครับคุณแอน
ใช่ ค่ะ
ในการอยากคนเราเนี่ยเวลาอยากจะได้รถนี้ก็นะอยากจะได้เร็วๆเลย นะฮะบางทีก็อยากจะติดขัดสนเรื่องเงินทองนะ ติดขัดเรื่องเงินเนี่ยช่วยอย่างไรบ้างในการซื้อนะครับประเด็นที่หนึ่ง
ค่ะ
ประเด็นที่สองอยากจะขายหรือว่าติด finance เก่า ก็คือคือคนขายอยากจะเปลี่ยนรถแหละเอาประเด็นที่หนึ่งก่อน
ประเด็นที่หนึ่งก็คือ
อยากจะซื้อรถแต่ติดขัดนะ
ค่ะแต่ติดขัดเรื่องเงินก็คือทุกคนเนี่ยในการซื้อรถเนี่ยคงจะไม่ได้มีเงินสดซื้อรถทุกคนนะคะ
ครับ
ถ้ามีอยู่แค่ส่วนหนึ่งสมมติว่ารถเนี่ยห้าแสนมีสักส่วนหนึ่งหนึ่งแสนรถคันนี้จะกู้ได้สักสี่แสนไหมตลาดรถช่วย consult ให้ว่ารถคันนี้จะกู้ได้เท่าไหร่เราช่วยสำรองเงินตรงนี้ให้กับผู้เช่าซื้อ
อืม
ค่ะ
บูโรล่ะคิดติด
ตรง
credit บูโรล่ะ
ก็เราก็จะมีสถาบันบางสถาบันที่ไม่ตรวจเช็คตรงนี้ค่ะที่เขาจะรับค่ะ
ครับ มี มีมีบางส่วนที่ช่วยได้
แล้วก็ ใช่ค่ะ
ครับนะทีนี้อยากขายแต่ติด finance เก่า
อยากขายติดไฟแนนซ์ตลาดรถจัดการให้เป็นที่เดียวที่เราดำเนินการให้อยากขายขายได้หาผู้ซื้อมาได้ปุ๊บเนี่ยตลาดรถจัดการปิดไฟแนนซ์เดิมให้ ผู้ขายรับเงินส่วนต่างไปเลยแล้วก็ผู้ซื้อได้รถกลับไปเลยทันทีค่ะ
ครับ
ตลาดรถจัดการปิดไฟแนนซ์ให้ค่ะ
ครับคนที่เป็นผู้ซื้อผู้ขายเนี่ยต้องมาเจอกันที่นี่ที่ตลาดรถ สำนักงานตลาดรถอยู่ที่ไหนครับ
สำนักงานตลาดรถอยู่อาคารวานิสาค่ะซอยชิดลมหลังเซ็นทรัลชิดลมค่ะคุณไตร
ครับ
ค่ะมารถไฟฟ้าได้เลย
ครับผม
ค่ะ
อ่ะวันนี้ขอบคุณคุณแอนนะครับสวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะ